สวัสดีครับ วันนี้จุ้ยชูตติ้งครับยังประจำการอยู่ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับรายงานความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งจะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 19 กันยายนครับแล้วก็ไปจบวันที่ 4 ตุลาคมนี้ครับล่าสุดทัพนักกีฬาไทยครับชุดใหญ่ได้เดินทางมาถึงเมืองอินชอนเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้วยเที่ยวบิน TG 685 ซึ่งทางด้านนายกมลตันกิมหงผู้ฝึกสอนเซปักตะกร้อทีมชาติไทย ทีมชายครับเต็งหามที่จะทำการแข่งขันในเอเชียนเกมครั้งนี้ครับออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้สภาพของทีมครับพร้อมที่จะลงล่าเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อย โดยเป้าหมายครับได้วางเอาไว้ ซึ่งเราเก็บตัวฝึกซ้อมกันมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็พร้อมเต็มที่ครับซึ่งทีมชายของเราจะแข่งขันในประเภททีมเดี่ยวและทีมชุด เป้าหมายของเราครับต้องไม่ใช่เหรียญอย่างอื่นนะครับต้องเป็นเหรียญทองเท่านั้น ส่วนนักกีฬาเกาหลีเหนือซึ่งมีกำหนดการจะเดินทางถึงประเทศเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมทำการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ก่อนหน้าพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า เจอการต้อนรับอย่างไม่อบอุ่นเล็กน้อย โดยทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันเอเชียนเกมปฏิเสธชี้แจงเหตุผลของการสลับธงชาติ แต่หลังคำร้องเรียนจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมประจำท้องถิ่น และสื่อมวลชนรายงานถึงความเสี่ยงต่อการกระทำดังกล่าว ซึ่งธงเกาหลีเหนือจะปรากฏขึ้น หากตัวแทนของประเทศเกาหลีเหนือจะเข้าร่วมชิงชัย ตลอดจนการบรรเลงเพลงชาติในพิธีมอบเหรียญรางวัลสำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมได้ ชื่อว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยกีฬาไม่ต่างจากโอลิมปิกเกม เพียงแต่ มีเส้นขอบเล็กในบางเส้นเท่านั้นที่เหลือเพียงแค่ระดับภูมิภาค แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา อย่างในอินชอนเกมครั้งที่ 14 นี้ การส่งข่าวกลับประเทศของนักข่าวเกาหลีเหนือผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นั้นเป็นไปไม่ได้เลย เนื่องจากมีการปิดกั้นทางเข้าเว็บโดยทางภาคทางรัฐบาลของเกาหลีใต้ ซึ่งกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้ ได้บล็อกการเข้าถึงเว็บไซต์ของเกาหลีเหนือทำให้นักข่าวไม่สามารถส่งข้อมูลไปยังสำนักข่าวกลาง ได้เลยทำให้เกาหลีเหนือต้องส่งแฟกซ์ตามระบบเดิม มาถึงการแข่งขันฟุตบอลหญิง แข้งสาวทีมชาติไทยนัดแรกพ่ายต่อเจ้าภาพเกาหลีใต้ไป0-5 ลงสนามเกมที่ 2 ในกลุ่ม A ส่งนิสาร่มเย็น และพิสมัยสอนใสลงล่าตะข่ายมัลดีฟ ที่โดนอินเดียถล่มมาถึง 15-0 ที่สนามดำดงเอเชียสรักบี้ฟิลด์ซึ่งในเกมการแข่งขันครึ่งแรก ทีมไทยสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม ขึ้นนำก่อนถึง 7-0 โดยเฉพาะพิสมัยสอนใสทำแฮตทริกให้กับตัวเองได้ ก่อนที่เกมในครึ่งหลังนาทีที่ 58 อรทัยศรีมณีตัวสำรองที่เพิ่งลงมาทำสกอร์เพิ่มให้ไทยขึ้นนำเป็น 8-0 จากนั้นก็ยังไม่หยุดสกอร์นิ่งณภัทรส่งให้ไทยขึ้นนำ 9-0 ก่อนที่จะปิดนาทีที่ 75 สุนิสาเปิดทางฝั่งซ้ายให้สมัยโดดขึ้นโหม่ง ย้อยทำให้ไทยนั้นจบด้วยการชนะมัลดีฟไป 10-0 เก็บ 3 แต้มแรกได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับอินเดียในวันที่ 21 กันยายนนี้ในช่วงเวลา 17 นาฬิกา ซึ่งโดยในเกมการแข่งขันนัดนี้ทีมสาวไทยได้รับเงินรางวัลอัดฉีดไปถึง 500,000 บาท จากวรวีมะกูดี 200,000 บาท แล้วก็มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำควักให้อีก 300,000 บาท ทางฝั่งน้องเมรัชนกอินทนนท์นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยนำทีมเข้าหมู่บ้านนักกีฬาสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู้ศึกเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ พร้อมกับทีมนักตบลูกขนไก่ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะ สุเขตประภากมล น้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์และทีมงานโค้ชโดยรัชนกได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนและเพื่อนร่วมทีมออกเดินทางจากประเทศไทย และมาถึงเกาหลีใต้ในช่วงเช้า รวมระยะเวลาเดินทางกว่า 5 ชั่วโมง จึงทำให้รู้สึกพักผ่อนไม่เต็มที่ มีเหนื่อยล้าบ้าง แต่ไม่มีผลกระทบต่อร่างกาย เพราะตอนนี้เตรียมตัวมาดีแล้วสำหรับในเกมการแข่งขัน โดยจากนี้จะเข้าทำการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูร่างกายก่อนที่จะลงฝึกซ้อมต่อไป ซึ่งทางน้องเมย์ยังหวังว่าในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 17 นี้ จะสร้างผลงานและก็คว้าเหรียญรางวัลกลับสู่ประเทศไทยให้ได้ ถัดมาเป็นคณะนักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยนำโดย2จอมเก๋าดนัยอุดมโชคและธรรมรินทร์ธนสุการพร้อมด้วยรัศกาคำขำและนพวรรณเลิศชีวการ เดินทางมาถึงเมืองอินชอนเป็นที่เรียบร้อย โดยแทมมี่ธรรมรินทร์ธนสุการเปิดเผยความพร้อมว่า ตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมแล้ว ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจหลังจากเตรียมตัวกันมาอย่างนานเป็นเดือน ขณะที่ทีมชายเพิ่งเลื่อนชั้นจากเดวิสคัพขึ้นมาเป็นกลุ่มหนึ่งมาหมาดๆทำให้ทุกคนนั้นมีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน ส่วนดนัยอุดมโชคนักเทนนิสมือหนึ่งของไทยก็หวังว่าเอเชียนเกมครั้งนี้ ทีมไทยจะสามารถคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งไปฝากพี่น้องประชาชนคนไทยได้เช่นกัน ทางทีมลูกยางสาวไทยเดินทางจากกรุงเทพถึงอินชอนนำโดยกัปตันกิฟต์วิลาวัณย์ ปลื้มจิตถิ่นขาว นุสราต้อมคำ ออนอุมาสิทธิลักษณ์โดยทุกคนมีสีหน้าที่แจ่มใส แต่ก็มีดาวรุ่งหลายคนที่มีอาการไข้โดยเฉพาะปูมาริกากันทองที่ต้องสวมผ้าปิดปากและไอตลอดเวลา โดยวิลาวัณย์เผยว่าตอนนี้ทีมเรามีน้องหลายคนที่ไม่สบาย ส่วนหนึ่งเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ และอีกส่วนหนึ่งคือมีอาการเป็นไข้ แต่ก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวนัก เพราะเรายังมีเวลาอีกหลายวันที่จะพักฟื้นรักษาตัว ก่อนจะลงทำการแข่งขันรอบแรกในวันที่ 21 กันยายนนี้กับทีมชาติญี่ปุ่นสำหรับเอเชียนเกมครั้งนี้เรามีการเตรียมทัวร์มานานกว่า 3 เดือน คิดว่าทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว ระบบการเล่นที่ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีและทีมเวิร์กแต่เมื่อถึงเวลาลงซ้อมที่อินชอนก็ต้องดูก่อนว่าจะต้องปรับตัวกันมากน้อยเพียงใด ส่วนเป้าหมายแน่นอน พวกเราต้องการหวังเหรียญทองกลับบ้าน อย่างไรก็ตามขอมุ่งสมาธิไปทีละรอบทีละรอบก่อนที่จะได้เหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ ปิดท้ายไปฟังความรู้สึกของนักกีฬาไทยกัน
เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ออก ไทยเจ๋งเว้ย สู้ไม่ถอย แชมป์ลูกเดียว
สู้เต็มที่ครับ
ขอเหรียญทอง ขอสักเหรียญ
สู้เต็มที่
ไทยแลนด์สู้ค่ะ
เหรียญทองชัวร์
ยืนงงง
จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ทำได้ค่ะเกสู้เว้ย
ไทยแลนด์สู้
ได้เหรียญทอง สู้ตายค่ะ เต็มที่ค่ะ
มันสุดยอด
สู้ตายค่ะ อยากได้แชมป์เอเชียนเกม
สู้สู้สู้
เจอกันก่อน
มันใหญ่มาก
อะไรใหญ่
เอเชียนเกมไง
โอเค
เออ